สวัสดีครับดูดีการเกษตรคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำ อะไรนะครับเป็น part ชุดพ่นยา ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแบบเอาอะไรบางตัวบางชิ้น เพื่อต้องการ save cost save ราคานะครับ สามารถไปติดตั้ง เองได้แล้วแต่ไอเดียแต่ละคนนะครับ ก็ซื้อเป็นชิ้นเป็นตัวไปเผื่อบางทีต้องการหัวฉีด หรือว่าตัวปีกตัวแขนนะครับ คือตัวนี้ ก็ได้เช่นกัน ส่วนปั๊ม ก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม3สูบนะครับมี4สูบแล้วก็แบบส่งกำลังด้วยสายพาน นะหรือจะเอาถังก็ได้เช่นกัน แต่วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ ชุดสายส่งแรงดันสูงนะครับกับหัวฉีดทนแรงดันสูง ตัวนี้ครับ ไม่เกี่ยวกับตัว ปีกนะครับเราจะรีวิวเฉพาะ ตัวหัวฉีดกับสายส่งสีเหลืองนะครับ ราคาชุดนี้นะครับ มีทั้งหมด12หัวฉีด12สายส่งนะครับ เรามาเริ่มต้นตรงหัวกันก่อนนะครับหัวฉีดตรงนี้ฮะ ก็จะมีตัว เห็นสีน้ำเงินนี่ครับจะเป็นตัวที่ตรงที่น้ำออกจะเป็นเส้นตรงนะครับสเปรย์ออกแล้วก็สามารถหมุน ทำความสะอาดได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวยาวสักหน่อยนะครับ เพราะว่าป้องกันเกลียวรูดนะครับ รองรับแรงดันสูงถ้าเปิดออกมานะฮะเราก็จะเห็นตัว ดำๆตรงนี้นะครับจะเป็นซีลยาง ส่วนแดงๆตรงนี้ ที่โผล่มานิดนึง จะเป็นตัวไส้กรองนะครับนี่ฮะ กรองดักฝุ่นได้ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับราคาถูกด้วย แล้วก็หมุนเข้าดังเดิมนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นตัว เปิดปิดน้ำนะครับก็เหมือนก๊อกครับ ส่วนสายนะครับจะเป็นสายส่งทนแรงดันสูงนะครับ จะมีทั้งหมด12เส้นด้วยกัน เพราะว่าชุดนี้มีทั้งหมด12หัวฉีดนะครับ ส่วนการล็อกกับท่อนะครับ ท่อตัวนี้จะเป็นท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง25 มิล หัวที่1นะครับหัวที่2หัวที่3หัวที่4หัวที่5หัวที่6หัวที่7หัวที่8หัวที่9หัวที่10หัว11หัวที่12สรุปนะครับชุดนี้ราคาพิเศษสุดก็คือ มีทั้งหมดหัวฉีด12หัวฉีด สาย12เส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายยาวที่วิ่งเข้าไปหาปั๊ม ชุดนี้ก็คือจากตัวปั๊มนะครับ สายวิ่งยาวมา แล้วก็ออกไปทั้งสองด้านนะครับ นี่เลยชุด 12 หัวของเรา ราคาพิเศษสุดๆนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการอะไรส่วนอื่นนะครับ พวกปีกตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ค่อยโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ว่าอะไรตัวไหนที่ต้องการ ตัวไหนที่ไม่ต้องการ ราคาก็จะมีลดลงหรือเพิ่มขึ้นตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวปีกตัวแขนตัวนี้นะครับ ระบบ safety นะครับ สามารถล็อกอัตโนมัตินะฮะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 085 04 ตัว 641 หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 099 080 8085 ส่วน Facebook นะครับ เข้าไปดูกิจกรรมความเป็นไปของเราได้ที่ร้านดูดีการเกษตร เว็บไซต์ ไปดูราคา ข้อมูลอัปเดตตลอดเวลาครับ ที่เว็บไซต์ kslgr.com.